ผักกระแยงค่ะ เป็นจั่งใดพากันได้หยังกินเนาะค่ะทางบ้านเฮาพากันได้หยังกินเนาะเว้าพื้นตำบักหุ่งนี่กินยามใดก็แซ่บยามนั้นตำบักหุ่งกับผักกะแยง ปึ๊บพวนพี่น้อง เปิดคลิปมากอะปวดโคกใส่กันเลยค่ะตอนนี้เราก็ไม่สายเขาเลยเพิ่นสร้างเราไปแล้วคุยไป <laughs> แล้วคุยไป โอ้ยมีสายเขาเลยตำบักฮวงตำบักฮวงหนวดปลาหมึก <laughs> หนวดปลาหมึกแล้วก็ <laughs> ปลาหมึกไข่ค่ะ แล้วก็ผักสดนะคะ แล้วก็มีข้าวเหนียว สงสัยนะปลอมโทรมา <laughs> เอามาข้าวเหนียวค่ะข้าวเหนียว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  สวัสดีจ้าพี่น้องทักทายวันศุกร์กับเจยสาวอีสานจังหวัดร้อยเอ็ดอำเภอหนองพอกนอกเขตเทศบาลผักขาก็มีค่ะมื้อนี้พากินตำบักฮวงแล้วก็ปลาหมึกทอดแล้วก็ผักสดนะคะ <laughs> ก่อนกินมาบอกเคล็ดลับค่ะ กินละท้องบ่อืดนะคะ แล้วก็มีโตซอยค่ะ นี่ค่ะ ชามัสชานมผสมขิงนะคะ เจ้าแรกของเมืองไทยนะคะ ใช้นมไม่ได้ใช้ครีมเทียมค่ะนั่นแหละชานมผสมขิง สีกเลย โอ้ เอาหัวลงไป หัวลงไปในตำบักหุ่งก็หวดค่ะ นั่นแหละมีวางขายที่เดอะมอลล์ท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ เดอะมอลล์ท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตละกะมองไหนอีกมองหนึ่งเนาะลืม เดอะมอลล์ท็อปละกะบิ๊กซี <laughs> มันนะช่วยจำได้อีกว่าบิ๊กซีค่ะ อันนี้เด้อรอให้อุ่นแล้วค่อยจะมาดื่มตบท้ายนะคะ ทานหลังอาหารช่วยในเรื่องเผาผลาญแล้วก็ช่วยย่อยค่ะ ชานมผสมขิง คนก่อนคนก่อน ชามัสอร่อย very much มากินบาน <laughs> อย่าบอกหลายข้าวเหนียวข้าวเหนียวข้าวเหนียวตำบักฮวงค่ะตำบักฮวงผักขาหรือชะอมค่ะส้มตำฝีมือมาช่วยนะคะตำบักฮวงแซ่บยังไงนะ
มีบ่ค่อยแซ่บปานใดบอกเขาเจ้า
อ๋อผักเนาะแซ่บตลอดปลาหมึกไข่ค่ะ ค่ำเลยได้ตอนอัดคลิป มาช่วงฝ่าเพราะว่า ยาก หอมเปรย์ ผักกระแยงค่ะ เป็นจังไดพากันได้หยังกินเนาะค่ะทางบ้านเฮา พากันได้หยังกินเนาะ เว้าพื้นตำบักหุ่งนี่กินยามใดก็แซ่บยามนั้น ตำบักหุ่งกับผักกะแยง
I brought you really like it.
ปึ๊บ
อืม
By the time we went,
I have big one, huh?
น่าให้เรากินมื้อเดียวปานไหนไอศกรีม
อืม
ปานนั้นก็มาจมแล้วอ้วน
เอาไปเลยกินทุกเมื่อ
โอ้ค่ะ
มาล้างปลา ผู้หล่อนถามกินมานี่ว่ามันอาทิตย์นึงแล้วจังได้กินมัน ทำโทษความอ้วน
กินข้าว กินข้าวตามด้วยไอศกรีม
Nice, you try. But in Thailand they put nut peanuts on too.
มันจะแน่มันแซ่บ
Yeah. Save some for me.
ตอนนี้เรามาหุ่นจักหน้าแซ่บ
ปึก
บักถั่วดิน
ปึก ปึกปึก <laughs> ไปเวทบ้างปึกปึก
อืม อืมแซ่บ
I <laughs> What about like it?
Frozen, I think.
Yeah. Very nice. Yeah.
No.
Ice cream is frozen too.
You put it on.
Mm-hmm.
ฟังสองสาวคุยกันไปเลย เจอสิเป็นแผนกกิน ค่ะ หิว
ตำบักหุ่งบ่ค่อยแซ่บเป็นบ่มื้อนี้
แซ่บ
รสชาติเธอ ส้มๆเผ็ด
สมเผ็ดๆเค็มๆรสจัดจัด
ๆเค็มๆฮะ
รสไปแต่มันก็บ่แซ่บเลยนะ เอออันนี้รสจัดแบบนี้มันแซ่บมันจั่วจัดฟาดบึ้มไปเลย
จ้าจ้าจ้า หืม อืม In the bottom one.
Mm-hmm.
You can tear that one.
121.
Yeah.
How much is?
เวลาแรกเป็นมัน
That leftover one is mine, not yours.
No, no, no. No. Two for me.
โอเคน้องกินสปาเกตตีแล้วค่ะ
เคียงกินนะพยายาม
อหย่างว่า
เคียงกินอันมันเหลือกับเป็นของฉัน
อืม ยอมแล้วเนี่ย
สิไปจอยตัว
อืม
จอยแต่ได้ปะเนี่ย
อืม ปลาหมึก อุ้ย โอ้ยหยุดหน่อยคือ
เอาไปกินข้าวในคือกัน
อ๋อ
ข้าวค่ำหน่อยกลับเลยอ่ะ
กินต้นโดนบาน
นะ3 ชั่วโมง <laughs> ฟื้นหลับไปแล้ว
อืม อิ่มอ่ะ
โอ้ยก็เสียมแล้วเถอะ
ก็ไง อืม
กินได้ซ้ำนั่นแหละว่าข้ามเนี่ยดอก
กินข้ามใหญ่มันอิ่มไป
กินว่าเปลืองข้าวยา
อืม เนี่ย อันนี้ที่น่าถามตำ ชาน้ำผสมขิง แนะนำให้ดื่มตอนเช้าแล้วก็หลังอาหารนะคะ
เอาสีเป็นตัวแซ่บเด้อ
แซ่บ แซ่บ
เนาะ อีหยังก็ชานมผสมขิง
รสชาติเหมือนชานมผสมขิงเจ้าแรกในเมืองไทยค่ะ
จะเป็นตนาสนใจ
โดยใส่ครีมเทียมเนี่ย
เอาเถอะ ก็น่าสนใจเด้อ
น่าลองลอง
เดี๋ยวจะจัดเดี๋ยว
Did you finish cooking downstairs?
เผาหน่อไม้
You can turn some to real. Thank you.
พี่น้องแซ่บมีแห้งยาวนิว ชามัสอร่อย very much
ชามัด
Man
อร่อย very much.
very much. ไม่ทำให้อ้วนนะคะ แต่ช่วยในเรื่องเผาผลาญค่ะ มีชานมเขียวด้วยนะคะ แล้วก็ชานมผสมขิงค่ะ ชามัสค่ะ